ไปเป็นไปก็ควงให้ผู้ใหม่ก็ปกครองไหม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในประเทศต่างประเทศนะครับ
เป็นให้ยังไงล่ะ พอลาออกแล้ว
ช่วงบ่ายๆนี่ก็พอกับช่องลุงอ้วนบ้านนาคือเก่าเด้อพี่น้อง บ่ายของวันที่16ในมื้อนี้มิถุนายน2567ลุงอ้วนมาหาเลาะทงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหมู่งัวฝูงงัวสอง เฒ่ากำลัง เลี้ยงงัวอยู่ทงอยู่ถ้ำเพีย โอ้งัวเพิ่นหลาย กำลังโซกันอยู่นี่ละ <laughs> พี่หลายอยู่ถ้ำยังไงนี่เหรอ
ข้ามโคกซีมุ่นละ
ถ้ำโขงซีมูนเนาะ ก็สิว่าโขงซีมูนกับพูน
ประตูน้ำนี่ละ
เพิ่นกำลังเฮ็ด
สะพาน
สะพานเฮ็ดตาน้ำประตูน้ำบ่เหรอ
ประตูน้ำ
โครงการรัฐ
ห้วยหลวง
จักหมื่นจักล้านหมู่นี่ หลายล้านอยู่นี่เนาะงบประมาณนี่
70แล้วเขาว่า
พวกน่ะ ปี2570จังสิแล้ว โครงการเพิ่น ยิ่งใหญ่อลังการอยู่ เฮ็ด
ต่อไปจะเริ่มไปนะ
สิผันน้ำให้เกษตรกรก็ไปใส่น้ำทั้ง โครงขันโพสีเฮาทั้งเขตแถวเขตพวกนี้ล่ะ
เริ่มไปนะ
โอ้งัวมันถือหญ้าไว้ตัวอ้วนเนาะ ว่ามันงัวจ้อยเด้อบาดนี่ สองเฒ่าเลี้ยงงัว กลางทงกลางถ้ำป้าน้ำเพิ่น โอ้เก็บภาพบรรยากาศฝากเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะน้ำทงน้ำทา ตามวิถีชีวิต คนบ้านนอกคอกนา ผู้เลี้ยงงัวก็ได้ จักพ่อใหญ่ยังมุละซื้อแล้วก็ได้แล้วอยู่กองขันบ่ครับนี่บ่พ่อสีก็หือ
กองขัน
โอ้กองขันกองขัน กลุ่มทั้งกองขันออกมาทั้งพี่มันกองขันครับ บ้านกองขัน ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายเด้อพี่น้องเอ้ย ตำบลเดียวกันกับลุงอ้วนนี่ละ ลุงอ้วนผ่านมาเห็นก็เลย ขออนุญาตถ่ายทำเพิ่นเก็บภาพบรรยากาศ เลี้ยงงัวอยู่น้ำทงน้ำทา มาเบิ่งปลาผือกันไปแล้วว่าปลาผือไปตำสาดตำแพพี่น้องเอ้ย ผืองามงาม หาเลาะเบิ่งผือไปแต่ไปตำสาดท่อสาดท่อเสื้อ มาบ่แบ่งปันให้ไปเกษตรกรเพิ่นไปเลี้ยงน้ำบ่ ไง ฮะ
โอ้ยยัง
งัวยุ่มยุ่มอยู่พ่อใหญ่แล้วก็ได้ <laughs> มันถือกสมองคือว่าจะขาย มันถือก
มันถึงแล้ว
<laughs>
มันถึงตัว
มันถือกคักโคตรเต้ ก็เลยอุตส่าห์เลี้ยงไว้ซะก่อน
เรื่องไว้
ไงมันจะบ่ขึ้นให้เฮาอยู่หวะ
บ่ขึ้นอยู่บ่
ยังก่อน
นี่บ่ขึ้นอยู่บ่ซั่นน่ะ
มันลงไหนมันต้องขึ้นได้เนาะ โอ้ยทุกอย่างมันต้องขึ้นได้ลงได้กันแล้ววะ งัวสองคอกพี่น้องเอ้ย ปวดหมู่หนึ่งอยู่ในป่าในถ้ำหมุน พ่อใหญ่หนึ่งเราย่างไปแล้วอยู่ แดดลมลมตกแล้วช่วงบ่ายมาพอดีละโค้งขึ้นแล้ว พุ่น กำลังออกมาจากป่าจาก นั่นอยู่ โอ้ปลาหน่อไม้กันหลายต้นแล้วเนาะ มนุษย์ต้องเอาเสียมมานำหาหน่อไม้พร้อม
แม่นแล้ว
ฮะ
แม่นแล้ว หา
อืม
เดี๋ยวมันบ่มีให้กินแล้วจังหน่อย
ยังเบิ่งปลาผืนก่อน
ไปยังไปเบิ่ง
ปลานี่แหละใกล้ๆนี่แหละนี่ งัวไป ถือกหญ้ากำลังเหลี่ยมกำลังใสว่าเพิ่นนี่ท้องบ่นี่คืออ่างลางเลียงวะ มาลูกบ่เหรอ ฮะ ว่า โอ้ นี่ตัว ท้องใหญ่เว้ย ก่อน โอ้ปลาผือปลานี่งามขนาดปะ มาหาเลาะผือไป ตำศาสตร์พี่น้องเอ้ย หลายตัวละเพิ่น พอดีบ่พอหมูงัวเพิ่นพอดี ปลาผือ ปลาผือปลาทำ ผือตำศาสตร์ เก็บภาพบรรยากาศ น้ำทงน้ำท่าม ไปฝากพี่น้อง หาเลาะผือ ตำศาสตร์ โอ้งาม เพิ่งก็เป็นรถแมคโครเขาเจ้ากำลังทำงาน โอ้งัวมันก็สนุกกินแล้วงัวเนาะ นี่ตัวมันอิ่ม ต้องไข่ลองแรงอยู่ พี่น้อง ทางบ้านกองขัน เพิ่นมาเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย ลุงอ้วนมาหา เลาะผือ ทงน้ำทาน้ำท่ามนี่ก็เลยเห็น ก็เลี้ยงงัวอยู่ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ <laughs> วันเพิ่นอิ่มแล้ววะเพิ่นจะกลับแล้วต้น สองเท่าเลยผมไม่อยากขายหรอกพี่น้องเอ้ยงัวก็ได้ เป็นว่าราคาถือโพดว่าซั่นรอขึ้นจังน้อยก่อน ว่าน่ะ หมองเลี้ยงเพิ่นก็บ่อึดแล้วหญ้าก็บ่อึดเนาะ บรรยากาศน้ำทงน้ำท่ามพี่น้องเอ้ยลุงอ้วนมาถ่ายทำมื้อนี้ งัวเห็นลุงอ้วนมาก็แล่นเข้าป่าหนามเบิด <laughs> มันย้านตื่นกิน ตื่นกินตื่นเสียง อวยขึ้นแล้ว โอ้หญ้าพี่น้องเอ้ยมันซ่อนหญ้า งัวเพิ่นก็อ้วนแล้วบาดนี้ เพิ่นก็บ่อยากขายแล้ว หม้องเลี้ยงมันบืดเนาะ เพิ่นงัวถูก โอ้เพิ่นนี่ เป็นบ่าวแล้ว กินนมแม่อยู่ <laughs> เพิ่นนี่บ่ทันหมู่เลยกินหญ้าดีคักวะ เอาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยการเก็บภาพบรรยากาศ พี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงงัว ลุงอ้วนก็ ผ่านมาพอดีก็เลยมา ขออนุญาตเพิ่นถ่ายทำเก็บภาพบรรยากาศ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ลุงอ้วนมาหาเลาะเบิ่งป่าผือ สิไปตำศาสตร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนบ้านนาเนี่ย ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิป ของลุงอ้วน ขอบคุณครับสวัสดีครับ